เขายังไงทีนี้ เนี่ยหินอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยยังไม่ออกด้วย เรียบร้อยท่านผู้ชม ลางของผม ตรงนี้นะว่ามันจะตก ผมจะให้ดูความบันเทิงนะ นี่ที่กินล่าสุด นี่กินคันที่สองนี่กินคันที่สามนะคนเดียวนะ สามติดติดนี่ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้ ผมมีโอกาสมาตกปลาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมพา ท่านผู้ชมนะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับลงแพนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่แพลุงกับป้านะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยองนะครับโซน สนามแข่งนะครับนี่นะนี่ครับ ภาพบรรยากาศตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากนะครับขี่รถมาเนี่ยครับ นะน้ำขึ้นเลยถนนเก่าเนี่ยไปถึงนู่นนะ ต้นไม้นู่นเลยครับจอดรถอยู่นู่นนะครับแล้วก็ นั่งรถเรือมานี่ครับ นี่ครับ เบ็ดเพิ่งประกอบนะครับ นี่นะยังไม่เสร็จเลยก็วันนี้เอามา8คันนะครับตีปลานิล5คันแล้วก็เดี๋ยวตีจะลองตีปลากายดู3คันนะรับลมหนาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามหา ปลานิลโบกันนะครับเพราะว่า เขาบอกมาว่าปลานิลโบทางโซนเนี่ยกินตอนกลางคืนนะครับก็ แพลุงกับป้าเนี่ยก็เพิ่งทำการย้ายแพนะครับแล้วก็อ่อยเพิ่มวันนี้นะครับอ่อยเพิ่มวันนี้นะครับ ก็ขยับจากตรงนู้นนะครับขึ้นนู้น นะครับ ขยับเข้ามาไกลพอสมควรนะขยับมาอยู่หน้าบริเวณหน้าหญ้าตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็อุปกรณ์ใช้วันนี้ก็วิ่งตะโกนได้เหมือนเดิมครับเบ็ดเบอร์ 0.5 นะครับ เดี๋ยวลองใส่เบอร์ 0.5 เบอร์ขนาดกลางก่อนนะครับเช็คปลาก่อนว่าปลาโบแบบไหนนะครับก็ เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันนะครับส่วนปลากายก็จะตีทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับ มาผู้ชมทำเหยื่อครับก็เดี๋ยวจะไม่เกิดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับรำปีศาจนะครับผมจะใส่ เครื่องถุงนะครับ เครื่องถุง แล้วก็ ใส่เขียว ประมาณนี้กัน นะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย จากการที่สอบถามนะครับเขาบอกว่าปลาตะเพียนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองใส่นี่ก่อน ใส่นิดนึงหน่อยครับแล้วก็ตามดูกันนะครับ อันนี้คือของขนมปังนะที่ผมตกเหลือมาจากปลาจีนครั้งแล้วนะครับ ก็ใส่ไปก่อน กะนะครับ เสียดายนะครับดีกว่าทิ้งนะ แล้วก็คน ก็เดี๋ยวจะไล่น้ำ ก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะครับ หยอกทางนี้พอ ครับ คน ไม่ต้องเหนียวมากเอาพอดีประมาณพอ พอละ พอละครับประมาณนี้ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูไม้แรกกันนะ เพราะว่ามันกินตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ ลงไปก่อน ดูถึงมาลองสุ่มๆนะ สุ่มดูก่อน ลงไปแล้วครับ แรกไม้แรก พัดสองคันบอลตรงนี้เพราะว่ามีเชือกมีอะไรอุปสรรคไม่มีนะ อุปสรรคสองคันก็พอ นะครับ คุณผู้ชมตีเบ็ดเสร็จเอาเลยนะ แรกนะ โอ้เราแรกเอาเลยแรก ชาดีเลย กินเบามากครับชมนึกว่าไปพีอันแรก แต่ยังไม่ประกอบเลยนะ ตายทำไงทีนี้ ยังไม่ได้ประกอบเลย โอ้ย ยังไงทีนี้ อุ้ย ปลามาใกล้ฝั่งแล้ว เอ้ย ยังไง ทำยังไง เขายังไงทีนี้ผู้ชม แต่เขายังไงทีนี้ เนี่ยหมิงอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยยังไม่ออกเลย หาละ ตายหาแล้วท่านผู้ชม มันยังตึบเลยอะ ไม่ออกจริงนะทำไงทีนี้ เดี๋ยวหาวิธีกันได้นะ จริงๆ ไอ้โบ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  เบามาก เบามาก ไอ้โบมากเลยผู้ชมเลข ผมเพิ่งตีเสร็จเองอะ โอ้โห2 โลมั้งผู้ชม เขายังไงทีนี้ ผมเขายังไงทีนี้ ดูก่อนเดี๋ยวชั่งปลากัน โอ้โห เห็นการช้อนปลาแล้วเขาเลยมาก ดูดิ เห็นไหมเคยเห็นไหม โหท่านผู้ชมมาถึงมันเล่นผมเลยนะสวิงยังไม่ประกอบเลยเพิ่งตีเบ็ด1 2แล้วก็3 4 5ปุ๊บมันกินเลยผมนึกว่าปลาตะเพียนนะดึงตักตักตักตัวดิ โอ้โห2 โลมีแน่ครับดูดิ โอ้ย ตายหาดูเหยื่อเป็นก้อนอยู่เลย ดู สุดยอด อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ลมเริ่มมานะ ช่วงตั้งแต่ที่ผมได้ปลาตัวแรกแล้วก็ลมหยุดเลยนะแล้วก็ ลมเพิ่งมานะครับก็ คร่าวๆเนี่ยถือว่าเงียบดีนะแต่เพลงก็ไม่กวนเลยนะครับ ตีไปนิ่งมากนะครับก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจาก1 ทุ่มเนี่ยจะมีตัวอะไรเข้ามาวนไหมนะครับ แต่จากสถานการณ์เนี่ย น่าจะมีฝนหรือเปล่านะเพราะว่าฟ้าครึมๆอยู่นะ อย่าให้มีฝนก็แล้วกันนะครับไม่งั้นนอนหนาวแน่นะครับก็เดี๋ยวเรา รอติดตามกันต่อนะครับไป ลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวระหว่างรอเรามาเกี่ยวไส้เดือนนะนี่ขุดมานะกลัวมันจะ ตายแล้วก่อนนะครับ ลมหนาวลงนะ รีบขุดก่อนนะครับ ลุ้นปลากายลุ้นปลาสวายใหญ่กัน ใช้เบ็ดเบอร์11เลยนะตัวเดียวนะครับเกี่ยว2-3ตัวนะครับ นี่เลยนะครับ ไส้เดือนในเพนนะครับ แบบนี้แหละ มุมนี้แหละ เชือกอยู่นี่ เชือกอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตีแบบนี้ ไม่ต้องไกลครับ ใกล้เบาๆ มาท่านผู้ชมตัวที่2มาแล้วนะครับไซส์เป็นวันนะนี่ครับ แล้ว ครึ่งโลได้อยู่ครับนี่ มาแล้วจับจุดแล้วจับจุดแล้วนะครับปลากินอยู่ร่องนี้เลยนะ ขวาตรงนี้เงียบนะครับเดี๋ยวเราย้ายมากินอย่างนี้หมดแล้วนะครับตอนนี้ผมย้ายมา4 คันแล้วนะครับเอาละนี่ครับ งามงามงามเลยปลานิล ว้ายเบรกหลุด หลุดมากไปเบรก เมื่อกี้ครับตีเมื่อกี้นะ ปลากินเบามากเลยกินไม่ใช่รู้สึกเลยนะ โอ้ยผ่านอันนี้ละ เบามากแค่รู้สึกเลยนะมันกินเนี่ย ว่าตับเข็นทุกทีเลย3 ตัวได้มานี่ว่าสายโบ้ครับผู้ชม วิ่งไหน วิ่งนี่ นี่ พันแรกนี้ มาตัว3ติดๆเลยครับพันแรกเลยนี่ มาท่านผู้ชม ตัวที่3ติดๆเลยนะครับนี่ตีเมื่อกี้นะนี่ไซโลนี่ นี่ครับเป็นโลแน่นอนนี่ครับ เรายังไม่แตกนะกินละ นะครับ นับ3อย่าสู้นักหนา ทางไหนจะปลา ไปทางไม่เห็นท่านผู้ชมไปทางไม่เห็น ชมกัน โดนสนุกไหม ปลาแข็งแรงมากครับ แรงที่มาจริงท่านผู้ชม เดี๋ยวมันนี่มาจริงๆนะครับ มีครับนี้มีครับนี้ โอ้แข็งแรงจริงปลาเลย ผู้ชมได้ปลาวะเนี่ย ไม่ใช่ไปเข้ามาเนี่ย แข็งแรงมากปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แข็งแรงจัดเลยปลานี่ โอ้มันเกาะข้างมันต้น ใช่ดีนะมันเกาะข้างตัวมันด้วย ใช่ดีใช่ดี ผมก็ว่าอยู่ท่านผู้ชมทำไมมันวิ่งอย่างเดียวนะ มันเกาะคีบข้างเลยเนี่ยลำไม่แตกนะกินเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มลำนะเพราะว่าปลาเริ่มเข้าแล้วปลาเล็กไม่กวนนะครับเนี่ยลำแตกเอาไว้นะนี่ ฟุ้งๆเนี่ยลำอย่างนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยท่านผู้ชมครับ มาท่านผู้ชมยังไม่เสร็จแล้วนะคันนู้นนะมันยังกองนู้นเลยนะคันนี้กินเยอะ กินเยอะครับท่านผู้ชม รอ อยู่นะเว้ย อย่างเสียวท่านผู้ชมดูตัวสวยด้วย โอ้ยอย่าสู้อย่าสู้ โอ้ย พี่น้อง ไม่ชอบมาสู้แบบนี้เนี่ยผมไม่ชอบไปสู้นะท่านผู้ชม ไม่เคยชอบมาตัวใหญ่ๆสู้อย่างเงี้ยปลานิลนะ น้องพี่ ไซโลแกครับผู้ชม อุ้ยโลกว่า โลกว่า นี่ยังคาเลยนะคันนี้กินต่อแล้วใส่กล้องครับนี่โลกว่า โอ้ จะบ้าตายคนเดียว ดูครับ ตัวนี้น่าจะมีโล2 โลได้เนี่ยอย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยดูกินแล้ว กินแล้ว กินแล้วโอ้ยไง โอ้ย งานเข้าแล้วผมเนี่ย งานเข้าแล้วผมอะ เพราะว่ามันยังคาสวิงอยู่เลย ออกหรือยัง ไม่ออกด้วยทำยังไงทีนี้ งานเข้าแล้วผมอะ งานเข้าแล้วผมอะ งานเข้าแล้วผมอะร้อยไปร้อย แวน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 เอาคันเอา โอ้หลักตรงนี้ละเอา ผมจะให้ดูความบันเทิงนะ นี่ที่กินล่าสุด นี่กินคันที่สองนี่กินคันที่สามนะคนเดียวนะ สามติดติดนี่ครับไซส์นี่ไซส์แว่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยจะบ้าตายคนเดียว ผมบอกเลยถ้าเกิดอย่างนี้นะ ยันเช้าให้มันกินนี่นะตายผมมาตาย <laughs> ฝากไว้นะครับรำปีศาจนะท่านผู้ชมนะครับไปเดี๋ยวติดตามกันต่อ ปลากินปลากิน กิน ปลากิน หลังคาหลังคา แวนแวนชมแวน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  แวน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  แวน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 หลังคาหลังคาหลังคา มาอันนี้ก็เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าท่านผู้ชมนะครับ มาเรื่อยๆนะครับแต่ใส่แว่นนั่นใส่แว่นนะครับยังกินเรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อครับไปเพื่อเป็นการเสียเวลา นอนกินเฉยแล้วท่านผู้ชม ดีแล้วเนี่ย ลมแรงมานอนกินเฉยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ดีดี เชือกนะน้องเชือกนะน้อง มีเชือกน้องเข้าไปนะน้อง มา ขึ้นมา ดีมากเลย กดปลานะชม ปลานะ ดี ไซส์ดีนะฮะ ไซส์ดี กินนอนเลยอ่ะกินไม่ขยับเลย ไซส์ดี มาท่านผู้ชมนี้ก็จะ5 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มกว่าๆครับ นี่ไงไซส์ ดีมากนะท่านผู้ชม ตัวนี้กินนอนไม่รู้มันกินแต่เมื่อไหร่นะผมจะเป็นอย่างปึ๊บวิ่งปี๊ดเลยนะ ดูตัวเบ็ดนะนี่เบอร์ 0.3 ใช้เบอร์ 0.3 นะครับ เอาอยู่นะนี่ตัวนี้น่าจะประมาณโลครึ่งได้นะครับไป เราลุยกันต่อ ท่านผู้ชมปลาอะไรกินน้อยเนี่ย โอ้ไม่ไหวน้อยตายห่าแล้ว ได้แล้วท่านผู้ชมไหวน้อย เกาะข้างด้วย โอ้โหเอง มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไหวน้อย โถ่ ไป เรียบร้อยท่านผู้ชม ลางสังหรณ์ผม ตรงจริงนะว่ามันจะตก จริงๆนะครับฝนดูอะกระหน่ำมาเลยครับ ไป นำเลยนำเลย ก็ตอนนี้ก็เวลามาสัก จะ5 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผม เตรียมเก็บอุปกรณ์ก่อนนะฝนตาแรงมากนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อ ลูกฝนจะตกนานแค่ไหนแต่แรงมากฝนแรงมากครับ ว้าวจะฝันยินใช่ปะ โอ้อะไรมาชมกินขาฝนเลย นินเลยเข่นใหญ่ โอ้โหตะเพียนแม่ง ต้องช้อนแล้วมาชม ไม่กล้ายกอ่ะ โคตรแม่พ่อแม่ตะเพียน โอ้ย มันโกงไอ้แท้ โอ้ยใส่เบลอเลย โอ้ย มาฝนตกแล้วก็ไม่หวั่นนะ ตะเพียน มันเลอะเลยนะตรงนี้มีครึ่งโลมีแน่คุณผู้ชมเนี่ย เลอะเลย มันเลอะมันเลอะมันเลอะ อ่ะท่านผู้ชม เช้าแล้วนะครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับก็เมื่อคืนหลังจากฝนตกเนี่ยผมก็ งีบเลยนะแล้วก็กำลังจะลุกมาเป็นเหยื่อฝนก็ตกรอบหนึ่งนะครับก็เลยนอนยาวเลยตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆนะ นอนยาวเลยนะครับบรรยากาศดีมากตอนเช้านะครับโอ้โหลม พัดแบบเอื่อยๆเลยลมหนาวนะครับก็ นี่นะครับ ผลงานโดยรวมนะครับก็ได้ปลานิลไซส์โบโบ้เนี่ยมาสัก1 2 3 4ตัวนะแล้วก็ไซส์แว้นๆสัก1 2 3 4ตัวอย่างละ4นะครับ ก็ ฝาก ผลงานไว้ด้วยครับรำปีศาจท่านผู้ชมนะครับนี่นะ นี่นะครับ สวยๆเลยสวยๆเลยปลานิลนะครับ ก็ แพนี้นะถ้าที่ผมสังเกตดูปลาจะเริ่มกินตั้งแต่ ฟ้ามืดจนถึงสัก 4-5 ทุ่มแหละนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะกินต่อเนื่องไปเรื่อยนะถ้าเกิดฝนมันไม่ตกอะแต่ว่า ฝนมันตกซะก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าการมาตามล่าหาปลานิลโบ้ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับส่วนทริปหน้าเนี่ยผมจะพานางตกปลาอะไร ตกปลาไหนลองติดตามครับนี่ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย